สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ โอ้ รถหลาย โอ้ ครับ ร้านค้าคือหลายแท้ ร้านค้าหลายๆ พี่น้องครับ ตื่นขึ้นมาแล้วร้านค้าคือหลายแท้ โอ้
ข้าวนำหยัง
ฮะ
ข้าวนำหยัง
ตีกินจังได๋มาแต่ตื่น <laughs> น้องมานะ ปัด คือเป็นซอกซอยดีแท้ ตื่นมาคนละโลกเลย แต่มื้อเช้ายังอันนี้อยู่ ปัด ขังสังกะสีมาฮอดทางพุ้น ที่นี่ครับ สวนน้ำดีๆ ปาร์ค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มื้อนี้พี่น้อง มาพ้อกัน มื้อนี้นอนในสวนน้ำเมิดมื้อเลยนะ เย็น พี่แอมเลยครับ
ตื่น นอนดีนะ มันดี
บ่ไปนอนพุ้น นอนในอันนี้ นี่มาซื้อต่อผมนี่
บ่ เขาเสื้อตุ๊กตาบราย
โอ้ย หน้าตาเป็นตาเบนเทนไปเสียดอก
ตลก ฉันบ่เคยเห็นดอก
ปาดตัวนี้แหม คือใหญ่แท้
ที่ว่าจะซื้อที่ใส่แว่นตา ที่ในติ๊กต็อกที่ยังเลยไปซื้อ ที่เรื่องมันสวย
โอ้ เนี่ยเป็นกระเป๋า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ 150 บาทจ้า
เท่ากันใช่ไหม ใส่
ตุ๊กตาเปิดดาบบ่
พี่เอาอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรเอานะ
เอาสิ เอาไปทางหลังก่อน แล้วเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม
นอนที่ไหนบุญนอน นอนอยู่นี่
นี่พี่น้อง ทีมงานป๋าช่วยพาม่วน เจดีพาเพลิน รับประกันความม่วนซื่นครับคืนนี้นะครับ หลังเฮา ตูลู ตูลู สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
ยัง เพิ่งตื่น <laughs> อย่าเพิ่งถามว่ากินอะไรหรือยัง เพราะเราเพิ่งตื่น เบียร์สวัสดีครับ พี่ว่าสวัสดีครับ
มาแต่ไสล่ะ
อันไหนครับ มาแต่ตื่น <laughs> เอาก็มาแต่ตื่น <laughs> เอาคือเป็นจังซั่น นี่ สวัสดีคุณแซมครับ ฮะ มาแต่ตื่น
หอบผ้าหอบแพร
ฮะ
ไปนอนทางไหนมา
นอนในสวนน้ำ เท่ว่านอนในสวนน้ำ เราเฮ็ด
ว่าสิไปอยู่ แต่เลยบ่ไป
ฮะ
เลยว่าสิไปอยู่ หาหมู่ไปบ่เห็น
เอา สิมันจำเป็นต้องมีหมู่ซะบ่ เข้าไปในสวนน้ำซื่
อ หมู่มันคักกว่า
เอ้า เขา
สวนน้ำ
แม่น
อ๋อ ค่าเข้าจักบาท
60 บาท แม่น แต่มันเปิดนะ คิดว่าไง มันเปิดปุ๊บ เข้าไปนอนเลยแหม เอาเข้ามาทำ ไม่ได้นอนหรอก เข้ามานอน
อ๋อ นอนหม่องอะไร
ก็หม่องที่เขาเจ้าให้นั่ง เออ นั่นแหละ มันเย็น
เจ้าเปิดเพลงบ่ดังๆ นอนได้บ่
อ่ะ นอนได้แล้วล่ะ ไอ้โอมก็ไม่ใช่พดกับเขาไปนอนเลย
แล้วเพื่อนเขาไปนอน
อ่ะ
เพื่อนเขาไปหยัง เขาไปนอน
บรรยากาศ เอาลำโพงไว้ก่อน
โอ้ย ย่าง ย่างก็บ่ตกอะ
หัวแต่ตื่นเนาะ เดี๋ยวเอาลำโพงมาวางไว้ก่อน ก็สิไปหน้ามาหลัง พี่ดอก
เอาที่นี่บ่ได้นี่
แม่โดมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากินข้าวนี่
เอาน้ำเด้อ
หัวแต่ตื่น
กดดันหมู่ค่ะ แต่งหน้า
ฮะ
อย่าว่าแต่งหน้า
โอ้ แต่งหน้าแต่งหัวแม่นแท้
นี่แต่บักดำน่ะ พายกระเป๋า ย่างถือไทย ถือไทย ถือไทยไปใส่บุ
สวนน้ำ
อุ้ย แมงวันไหม
ไปนอนในสวนน้ำ
เอาเป็นผู้ใดน่ะ
ฮะ
มิติใหม่
ฮะ เอียงหัวมึงด้วยน่ะ
เฮ็ดหยังอีก
เอียงหัวเบิ่ง
ฮะ เฮ็ดหยังล่ะพี่
นั่งเล่นอยู่
โอ้ เราส่องแว่นซื่อๆ เจ้าก็ว่าแต่เราแต่งหน้า เจ้าก็ได้
พี่น้องขอบคุณก่อน
ไปเบิ่งก็เสื้อผ้าตากไว้ เป็นจั่งใดน้อ สบายดีบ่น้อ เขาคนนั้นดูแลเจ้าดี เป็นจั่งใด โอ้ย มื้อนี้ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ อยู่ที่สวนน้ำดีๆ ปาร์ค เปียวดีครับ บ่ได้ตื่นบ่
โอ้ย แต่ว่าเฮาก็ตื่นบ่หลับ
เอ๊ะ เป็นหยัง
หลับตั้งแต่เช้า แล้วก็ตื่นมาบ่หลับอีกเลย
แล้วมันได้นอนเนาะ
มันนอนบ่หลับแม่ มันเป็นจั่งใด
มาฮอดมื้อเช้าเนาะ ตอนแรกมันร้อนเนาะ อยู่งานที่แล้วนั่น อยู่รังสิต วันนี้ขับรถมา พาพ่อกรรชัยมา บัดลงฮอดนี่ยามคืนประมาณตี 1 กว่า จั่งได้จั่งลมเย็น <laughs> ปรับตัวก็บ่ทัน
ลงมาทีแรก เอ้า อยู่ข้างทะเลบ่วะ ลมคือแฮงแท้ซั่นดอก
ปรับตัวก็บ่ทัน บ้านเฮานี่คือสิหนาวคักเลย
บ้านเฮาสิหนาวแล้ว
แม่น โอเค พี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official แล้วพ้อกันสนามดีๆ ปาร์ค อำเภอดอกแคครับ จังหวัดสระบุรี คืนนี้พ้อกันแน่นอนครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ